สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมา พามาจี่ข้าวใส่ไข่ มื้อนี้ก็อยู่ในบ้านคือเก่า หนักมื้อนี้หนักเลยมื้อนี้ลบสิบสององศา อากาศข้างนอกหนาวถนนลื่นไปไสย่างไปไสบ่ได้เลย ขับรถกะย้าน รถตกถนนหลายช่วงนี้นี่ กระติบข้าวข้าวเหนียว แล้วก็ไข่ รอ ดังไฟไว้ รอให้มันเป็นถ่านซะก่อนจั่งสิจี่ กะช่วงนี้ก็สิมาเว้า ต่อจาก อี พี ที่แล้วที่เราได้เว้ากันไว้เนาะ ว่าสิมาเว้าอันเรื่องคนไทยการคบเพื่อนคบหยังจั่งซี้ล่ะนำกัน อัน พูดถึงว่าคนไทยอยู่นี่นั่นมันก็มีคนดีคนบ่ดีน่ะจั่งที่ข้อยว่า อาหมู่เจ้าก็เลือกคบเอาแต่ว่าข้อยแนะนำว่า ถ้ามาอยู่นี่แล้วมีหมู่คนไทยนั่นคบคบปกติธรรมดาคุยกันเรื่องธรรมดาไปมาหาสู่กันได้บางครั้งบางคราว เฮ็ดหยังเฮ็ดคุยเว้าภาษาไทยเฮ็ดหยังสู่กันกินแต่ว่าอย่าไปแชร์เรื่องส่วนตัว อย่าไปหมกมุ่นอย่าไปอันนี้กับคนไทยนำกันหลายอยู่นี่ คบก็คบปกติธรรมดาคือคนรู้จักกันธรรมดาอย่าไปใส่ใจ เพราะว่าหลายคน ที่มีประสบการณ์เลวร้ายประสบการณ์บ่ดีกับเพื่อนคนไทยนำกันนี่หลายอีหลีหลายอีหลีถ้าสิได้ฟังมา แรกๆถ้าหมู่เจ้ามาย้ายมาประเทศนอร์เวย์หมู่เจ้าก็สิได้ไปเรียน ไปเรียนไอ้ภาษา Norsk เขาเอิ้นเนาะ Norskkurs ทุกคนต้องไปเรียน ก็คือหม้องนั่นล่ะสถานที่นั่นล่ะ ที่หมู่เจ้าสิได้พ้อคนไทยสิได้หมู่มีหมู่เป็นคนไทย ก็หลายๆก็รวมๆหลายๆประเทศนั่นล่ะนานาประเทศมาร่วมกันอยู่ตรงนั้น มาเรียนภาษานอร์ภาษานอร์เวย์ให้เว้าได้ อันนี้ตรงนี้ข้อยแนะนำว่าให้หมู่เจ้าตั้งใจเรียน เพราะภาษาการเว้าภาษา ก็ธรรมดาเนาะไปอยู่ต่างประเทศเราก็ต้องเว้าภาษาเขาอันนี้สำคัญ สำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่หมู่เจ้าสิเอาตัวรอดได้ดีจากการอยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศนอร์เวย์ ให้ตั้งใจเรียนอย่าไปใส่ใจกับหมู่คักหลาย ถ้าเห็นหมู่คนไทยข้อยเข้าใจอยู่มาแรกๆข้อยก็ตื่นเต้นข้อยเห็นหมู่คนไทยนำกันได้เว้าภาษาไทยนำกันก็ตื่นเต้น ก็รู้สึกว่าดีใจรู้สึกว่าอบอุ่น แต่คบไปคบมาคบโดนๆมันเริ่มสิบ่อบอุ่นแล้วเริ่มสิบ่สิตื่นเต้นแต่สิตื่นเต้นในเรื่องที่ บ่ดีนะ สิเซอร์ไพรส์จักหน่อยนะ ก็เลยแนะนำว่าให้ คบคบคุยได้แต่ว่าอย่าไปแชร์เรื่องส่วนตัวอย่าไปเว้าประวัติประวัติอิหยังอิหยังก็ช่างอย่าสิไปเว้า คบธรรมดาเว้าเรื่องทั่วไปชีวิตประจำวันปกติทั่วไป อย่าไปใส่ความรู้สึกหลายแรกๆคบกันก็ดี เพราะมันบ่ทันได้บ่ทันได้เก่งสนามเด้ ถ้าหลังๆถ้าคนไทยเฮานี่มาอยู่นี่นั่นถ้าเก่งสนามขึ้นถ้า อยู่ดนจักหน่อยสิคิดว่าเจ้าของคัก ส่วนหลาย สิเป็นจั่งซั้น แล้วผู้ดีก็ดีก็บ่ได้เป็น บ่ได้เว้ารวมๆเนาะบางท่าน และแนะนำให้เรียนภาษาให้ได้ แต่อีกอย่างหนึ่งอั่นสิ่งสำคัญ ที่มาอยู่นี่นั่น เสียบเข้ากันนะ อัน เรื่องกฎหมายเด้อเรื่องกฎหมายนี่สำคัญ ศึกษาให้ดี พยายามมีเวลาถ้าได้ภาษาจักหน่อยแล้วถึงบ่ได้ก็ไปแปลก็ได้เฮาก็มีกูกง Google อิหยังแปลภาษา พยายามศึกษาเรื่องกฎหมาย อันเนี้ยสำคัญสำคัญมากๆเลย เพราะว่ามีผู้หญิงไทยหลายคนโดนผัวหลอก โดนผัวโกงเงิน เงินเจ้าของนี่ล่ะเฮ็ดงานทำงานมา ในความที่ตัวเองบ่ได้ภาษาบ่รู้กฎหมายไว้ใจสามีไว้ใจผัว ธนาคารเบอร์ อิหยัง มอบอำนาจมอบหน้าที่ให้เขาไอ้จัดการให้เจ้าของเบิด ญ้อนว่าเจ้าของบ่รู้ภาษา บ่รู้กฎหมาย พลาด อันนี้พลาพลาดโอ้ยเป๊ะเนาะภาษา พลาดหลายคน อันนี้อัน มีคนรู้จักคนหนึ่ง นี่แหละ เราก็เฮ็ดงานเราก็บ่ค่อยได้ใช้ภาษานี่เนาะเราก็สิบ่ค่อยเก่งภาษาเรื่องกฎหมายเรื่องหยังจั่งซี้เราก็มีกิจการส่วนตัวเนาะ ก็ไว้ใจผัว มีผัวไว้ใจผัวให้ผัวเฮ็ดให้ซุอันซุแนวการเงินการธนาคาร บัญชงบัญชีธนาคารรหงรหัสอิหยังให้ผัวเฮ็ดให้เบิดญ้อนว่าเจ้าของบ่รู้ไว้ใจผัว ก็เฮ็ดกิจการไปอยู่นำกันก็หลายปีโอ้ยข้อยร้อน มารู้ตัวอีกทีหนึ่งเจ้าของติดหนี้เจ็ดแสน เจ็ดแสนโครน ตีเป็นเงินไทยกะ สองล้านกว่าๆ สองล้านบาท สองล้านอัพอะนะสองล้านกว่าๆเลยแหละ มาฮู้อีกทีได้รับจดหมายว่าเจ้าของเป็นหนี้เจ็ดเจ็ดแสนโครน สืบไปสืบมาสามีสุดที่รัก เอาชื่อเอากิจการเอาอิหยังของเจ้าของไปเฮ็ดเรื่องกู้ยืมเงินมา เจ้าของบ่รู้เรื่อง ก็สิประเภทว่าเขาให้เซ็นหยังก็เซ็นญ้อนว่าเจ้าของบ่รู้ บ่มี บ่มีปัญญาใช้หนี้ซั้นแหล้วเงินเจ็ดแสนสิหามาแต่ไส แต่แต่เงินเลยร้อยสองร้อยก็ด่ากันคนนั้นนอร์เวย์คนนอร์อยู่นี่ ก็ต้องได้ปล่อย ล้มละลาย ทีนี้เขาเอิ้นคองคูสเนาะคองคูสล้มละลาย สามีก็ได้ได้เมียใหม่ ไปเอาเมียใหม่ ไปเอาคนเมียอั่นประเทศฟิลิปปินส์ได้ข่าวก็หายสาบสูญไปเลย ทิ้งไว้แต่รอยช้ำ กับหนี้เจ็ดแสนโครน นั่นล่ะข้อยถึงเตือนนะหมู่เจ้ามาอยู่นั่นเรื่องภาษาเรื่องกฎหมาย ให้ศึกษาให้ดี ให้มีความรอบคอบอย่าไว้ใจอย่าไว้ใจสามี อย่าไว้ใจผู้ชายนอด พวกนี้เจ้าเล่ห์ มีความเจ้าเล่ห์ในตัวเองค่อนข้างสูง ก็ข้อยก็บ่ได้เหมารวมเบิดซุคนเด้อผัวเขาเจ้าผู้ได้ผัวดีก็มีแต่ว่า ถ้ารู้ไว้มันก็ดีติดตัวไว้แม่นบ่ล่ะกฎหมายภาษาจั่งซี้ เอาตัวรอดได้ เริ่มจี้ นั่นล่ะขอเพิ่มเติมมันนิสัยเนาะ นิสัยผู้ชายอยู่นี่ มีอย่างหนึ่งอันผู้ชายอยู่นี่ซุมนี่ รักง่ายเลิกง่ายเด้อ ว่าสิเลิกนี่บ่ยาก มันเว้าคำเดียว เฮาเข้ากันบ่ได้ เลิกกัน ไปหาคนอื่นซะ ส่ำนี่ล่ะมันเว้า แล้วซุมนี้เลิกเลิกเลยซุมนี้เลิกบ่ลำลีลำไร มันบอกอยู่นำกันมาสามปีสี่ปี ที่ข้อยบอกนั่นแหละอยู่นำกันสามปีสี่ปีเพราะว่าเขาทดลองอยู่นำกันอยู่ ฮอดมื้อมานั่น มันบ่อยากได้มันไปพ้อผู้อื่น มันบอกแค่คำเดียวว่าเฮาเข้ากันบ่ได้ ไปหาผู้อื่นซะ เฮาไปกันบ่ได้ดอกส่ำนี้ก็คือจบ นี่ล่ะคนประเทศนี้เป็นจั่งซี้ แล้วผู้ชายนอร์เวย์นี่นิสัยสิค่อนข้างเป็นคนที่เฉยชาจักหน่อย มันสิเว้าดีมันสิอันนั้นได้ เว้าดีสิออดอ้อนได้แต่นำอยากได้เฮาส่ำนั้นล่ะ ถ้ามันได้สิ่งที่มันต้องการแล้วนั้น พวกนี้นั่น บ่สนใจเลย มันสิค่อนข้างถ้าบ้านเฮาก็สิเอิ้นอิหยังล่ะฮะพวกไอ้ปากหวานก้นเปรี้ยวติ นั่นล่ะเขาเอิ้นปากหวานก้นเปรี้ยว อยู่นี่นั่นข้อยสิบอกให้เด้อถ้าหมู่เจ้าเจอคนฮักฮักเขาหลายนี่แต่เขาบ่ดีนำ ถ้าหมู่เจ้าสิคิดว่าสิเอาความดีเฮ็ดความดีชนะจิตใจเขาเลิกคิดเด้อ คนประเทศนอร์เวย์นี่คนนอร์ทนี่ บ่ว่าผู้ชายผู้หญิง ซุมนี่บ่บ่มีคำว่าบุญคุณ เจ้าอย่าเอาหลักศาสนาพุทธจากประเทศไทยมาใส่กับประเทศนอร์เวย์คนนอร์ทคนนอร์เวย์ บ่ได้ผล พวกนี้นั่น บ่รู้จักคำว่าบุญคุณ ให้รักตัวเองรักตัวเองไว้ save ตัวเองไว้ อย่าไปทำดีเพื่อที่จะหวังว่า ให้เขาเห็นความดีสิชนะใจเขาอย่าอย่าอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดเป็นไปบ่ได้เลิกคิด ให้ทำความดีด้วยจิตใจด้วยตัวของเองทำทำคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแค่นั้นพอ ถ้าเฮาทำดีเฮาก็สิได้ดีนั่นนะถ้าเฮาคิดดีจิตใจเฮาดีเฮาก็ได้ดีส่ำนั้นล่ะ บ่ไปคิดร้ายกับไผบ่ไปเว้าให้ไผ โอ้ยแม่ เขาจี้ข่อยใหม่แม่ค่าตะเว้า นั่นล่ะอีกอีกอย่างหนึ่งนะเสริมนิสัยมื้อนี้ก็สิเป็นสามข้อได้นิสัยผู้ชายนอตก็ได้ ผู้ชายทุนี้เขาเอิ้นนอตเนาะผู้ชายนอตโนหรือมัน เออ นั่นล่ะอีกอย่างหนึ่งนี่ซุมนี่บ่รู้จักกันคำว่าประชดประชันเด้อ ถ้าหมู่เจ้าเครียดหมู่เจ้าบ่พอใจอีหยังนั่นให้เว้า ให้บอกไปเลยว่าสิ่งใดที่หมู่เจ้าบ่มักสิ่งใดที่หมู่เจ้าบ่ชอบ อันอย่าเฮ็ดเด้อบอกไปเลย อย่าเอานิสัยอันกะงองกะแงงอันคือผู้หญิงไทยเฮานี่ มาใส่อยู่นี่เด้อเขาบ่รู้เรื่อง ถ้าอยู่ดีๆหมู่เจ้าเครียดหมู่เจ้าบ่ปากหมู่เจ้าบ่เว้าเขาสิว่าหมู่เจ้าเป็นบ้าเด้ เขาบ่รู้ เขาบ่รู้หรอกเขาบ่รู้ว่าหมู่เจ้าเป็นอิหยัง ถ้าหมู่เจ้าบ่พอใจหมู่เจ้าบ่มักอิหยังนี่ก็ให้เว้าไปเลยให้บอกว่าฉันบ่มักเด้อฉันบ่โอเคจั่งซั้นจั่งซี้ก็เว้าไป อยู่ดีๆเงียบมาเฮ็ดกะงอกะงองนั่น ดีบ่ดีเขาสิมาปอบเข้าหมู่เจ้าเด้อ เขาบ่รู้เรื่อง ถ้าบ่มัก เขาก็บ่เฮ็ดซุมนี้บ่งึดบ่งอคนเขา เขาเอาแบบว่ามีหยังก็เว้าออกมาบ่มักก็บ่มักบ่เอาก็บ่เอาส่ำนั้น จบก็คือจบไปก็คือไปถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็คือบ่ อย่าประชดประชัน พวกพวกนี้บ่รู้เรื่องบ่มีเส้นด้านนี้ ใกล้สิสุกแล้ว หอมมาก ใกล้สิสุกแล้วเห็นบ่ อยู่ประเทศนอร์เวย์นี่ก็จี่ข้าวใส่ไข่ได้เด้อสิบอกว่าใหม่ร้อนคาตะเว้า จี่อีกจักหน่อยก่อน ปั้นที่สองแล้วเด้อข้าวจี่นี่ ปั้นแรกอันสุกแล้วลูกชายมาญาดเอาแล้วค่ะนั่งอยู่ข้างหลัง รอถ้ากินอย่างเดียวไปโรงเรียนบ่ได้ติดโควิด เรียนอยู่บ้าน เรียนออนไลน์อยู่บ้านโรงเรียนปิดโควิดระบาด
ยังไม่ติด
อะไรล่ะ
ยังไม่
นายแม่บอกว่าโรงเรียนปิดไงลูก โรงเรียนปิดโควิดระบาด หนูยังไม่ติดว่าซั่นว่ะเพิ่นบอก แต่อีกอย่างหนึ่งเด้อผู้หญิงไทยคนไทยบางคนอยู่นี่ กับคนอีสานบ้านเฮาคือข่อยนี่แหละเนาะ มาอยู่บ้านก็เป็นคนปกติธรรมดาคนอีสานบ้านเฮาคนบ้านๆพอได้ผัวฝรั่งมาเนี่ย ก็มาสถาปนาตัวเองเป็นลูกคุณหนู อยู่นี่ก็หลาย ถ้าคิดว่าผู้อื่นนั่นนั่น ต่ำต้อยกว่าเจ้าของ ว่าผู้อื่นมาจากจั่งซั้นจั่งซี้น่ะนะเว้าให้ผู้อื่นมาสถาปนาตัวเองเป็นลูกคุณหนูเป็นไฮโซ ว่าผัวเจ้าของรวยก็มาข่มอั่นผู้หญิงไทยผู้อื่นอยู่อยู่นี่ก็หลาย อันนี้ก็เคยมีอั่นเคยรู้จักอยู่น้องคนหนึ่ง อันผัวเพิ่นก็มีชื่อเสียงจักหน่อยมีฐานะจักหน่อยนั่นล่ะมาใหม่ๆก็ข้อยก็เว้าภาษาเว้าหยังบ่ทันได้ได้เนาะ ก็คบเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่นำเพิ่นนำเพราะว่าอั่นผัวเพิ่นก็มีอั่นแกลเลอรี่มีร้านกาแฟร้านหยัง ก็บ่มีงานเฮ็ดช่วงนั้นถ้าภาษาข้อยก็บ่ทันได้ได้มาได้ ปีกว่าๆหนึ่งมั้งเท่านั้น ก็มาแรกๆก็ให้แฟนขับรถไปส่งเวลาเฮ็ดงานเพราะเจ้าของบ่ทันได้มีใบขับขี่ บ่ทันได้มีรถเนาะ เฮ็ดงานงานก็เฮ็ดอั่นอาทิตย์หนึ่งก็เฮ็ดแค่มื้อสองมื้อก็สิเอามาแต่ไสเนาะ ก็ไปเฮ็ดงานนำเขานั่นล่ะ เพิ่นก็สิว่าอั่น เพิ่นก็สิเพิ่นก็ถือตัวจักหน่อยเพิ่นก็สิว่าเพิ่นก็ว่าผัวเพิ่นรวยมีชื่อเสียงมีร้านกาแฟ ห้างๆมีแกลเลอรี่ เพิ่นก็เลยว่าอั่นสถาปนาตัวเองเป็นเจ้าหญิง ในอั่นปราสาท ราชวัง เพิ่นก็คนอีสานนี่ล่ะ เรือนซานเพิ่นอยู่อั่นประเทศไทยก็ ธรรมดาบ้านเฮานี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นก็มาก็ มโน อยู่นี่เพิ่นก็มาแต่งตั้งตัวเองเป็นเจ้าหญิง ในปราสาทอยู่นอร์เวย์นี่ บ่แม่นในปราสาทเด้อเจ้าหญิงโลกปราสาท เอาล่ะก็เฮ็ดงานนำเพิ่นได้สักพัก เว้าภาษาก็บ่ได้เนาะก็เฮ็ดคิดว่ามีหมู่มีหยังนั่นน่ะ เพิ่นก็ เป็นเจ้าหญิงเนาะเพิ่นก็ทำตัวเป็นเจ้าหญิงเป็นเจ้านาย แต่ว่าผัวเพิ่นนั่นก็อายุส่ำๆกันกับข้อย ก็เลยเว้ากันรู้เรื่องจักหน่อยเพราะว่าคนอายุส่ำกันเนาะก็เลยถืกกันกับผัวเพิ่น ก็เฮ็ดงานไปก็ อันนี้ก็บ่รู้ตัวดอกก็บ่ได้คิดหยังก็เว้าไปคบกันไปปกติธรรมดาบ้านเราบ่ได้คิดหยัง บัดนี้ก็บ่รู้ทางนี้ก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าอั่นเอาเจ้าของไปเว้าพื้นก็อีกหมู่หนึ่งอยู่นำกันมีกันในว่าสี่คนเด้กลุ่มนั้นคบกัน อยู่กับเราก็เว้าพื้นซุมนั้นสู่เราฟัง จั่งซั้นจั่งซี้ อยู่กับซุมนั้นก็เว้าพื้นเราสู่เขาฟังจั่งซั้นจั่งซี้เจ้าหญิงในทุ่งลาเวนเดอร์ บาดทีนี้ฮอดอั่น ฮอดมื้อมา ว่าจั่งใดประสาทนางขึ้นหรือจั่งใด มาหึงผัวหึงน้องชาย น้องชายผัวใส่ข้อย ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ เว้าประกาศเขียนใน Facebook จั่งซั้นจั่งซี้ว่าให้ข้อย ส่งข้อความมาว่าให้ข้อยว่าข้อยร้านว่าข้อยจั่งซั้นจั่งซี้ บาดทีนี้เว้าเขียนประกาศใน Facebook ว่าบ่อยากมามีเรื่องบ่อยากมาทะเลาะกับข้อยว่าบ่อยากพิมเสนแลกกับเกลือว่าซั้น ตื่นค่ะลูก ออกจากทุ่งลาเวนเดอร์อีหล่า สงสัยนางสิเบิ่งหนังไทยมากไป นางก็เลยสถาปนาตัวเองเป็นเจ้าหญิง อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ตาก็ปล่อยนางไปอโหสิกรรม นั่นล่ะจุดตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นเป็นจุดเป็นแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจสำคัญ ที่เฮ็ดให้ข้อยอั่น ฟ้าวหางานเฮ็ดฟ้าวเรียนภาษา แล้วก็ฟ้าวเฮ็ดอั่นใบขับขี่แล้วก็ฟ้าวซื้อรถอันนั้นเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดประกายเป็นแรงบันดาลใจ ให้ข้อยพยายามที่สิเว้าภาษาได้ ฟ้าวให้หางานให้มันดีที่สุด ฟ้าวให้มีใบขับขี่แล้วก็ฟ้าวให้มีรถอันนั้นเป็นจุดจุดเปลี่ยนชีวิตข้อยเลยก็ต้องขอบคุณนาง ขอบคุณนางสิให้บทเรียนอันนี้กับข้อย อันละสิ่งบางประสบประสาประสบการณ์ ประสบการณ์คนเฮานั่นบางครั้งนั่น ถึงมันสิดีสิร้ายมันก็เป็นบทเรียน มันก็เป็นตัวพัฒนาตัวเฮาไปนำ อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเลวร้ายทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างประสบการณ์ที่เฮาผ่านมามันมันมันเป็นบทเรียนมันเฮ็ดให้เฮาพัฒนาตัวเฮาเองได้ นั่นล่ะมีหลายมีหลายเดี๋ยวมาอั่น จี่ข้าวก่อนจั่งมาเว้ากันนั่น อี พี หน้า มีมีมีเรื่องสิมาเว้ามาหยังให้ฟังแชร์ประสบการณ์ให้ฟังหลายเรื่องอยู่ ถ้าไผอยากมาอยู่นี่ก็ฟังไว้เพื่อเป็นบทเรียน เพื่อสิได้ระวังไว้สิได้รู้ว่าการปฏิบัติตัวจั่งซั้นจั่งซี้เพื่อเอาตัวรอดจากคนประเภทนี้ ควรสิทำตัวจั่งใด เอาเจอกัน อี พี หน้า สวัสดีบ่ได้เด้อค่ะข้าวจี่อยู่สวัสดีค่ะ